คำถามแรนดอมครับ คราววัตคือเครื่องแต่งกายที่เกิดขึ้นในช่วงศตวรรษที่สิบเจ็ดและเป็นแบบเริ่มต้นของเครื่องแต่งกายใดในปัจจุบันระหว่างสายเอี้ยมหรือเน็กไทห้านาทีครับ
เน็กไทครับล็อกครับไม่รู้ครับ
ตอบไปแล้วว่าเน็กไทนะครับผมถ้าตอบถูกจะเป็นคนแรกที่การันตีแน่นอนว่าเคลียร์ครบห้าสิบข้อได้เงินแน่นอน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทและพี่แมนตกและพี่แมนไปเลยนะครับผมจบเลยตอบไปแล้วว่าเน็กไทครับผมเพื่อแสนสี่หมื่นครับแล้วก็เป็นคนแรกที่เคลียร์ห้าสิบข้อเฉลยครับถูกป่ะพี่เติ๊ดถูกเปล่าถูกเปล่า
ถูกดิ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 
ถูก
ถูก
เย้
ไอ้เหี้ย
ถูก
ดีด้วยเติร์ดดีด้วย
ถูก พี่เติ๊ดถูกถูกพี่เติ๊ดพี่เติ๊ดถูก
เรียบร้อย
ยินดีด้วยยินดีด้วย
เรียบร้อยไอ้เหี้ย
พี่เติ๊ดถูกถูกและการันตีแน่นอนหนึ่งแสนสี่หมื่นโอ้โห
ขอบคุณครับ
สุดยอดโอ้